มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เต้มงคลกิตติ์โพสต์แนะนำพระมหาสมปองทำชาวเน็ตถล่มค่ะ สืบเนื่องจากประเด็นของพระมหาสมปองตาลปุตโตและพระมหาไพวันวรวันโน ไลฟ์สอนธรรมะมีชาวเน็ตแห่เข้าชมนับหมื่น แต่มิวายเจอดราม่าจากผู้ที่ไม่เห็นด้วยอยู่เรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งล่าสุดพระมหาสมปองกล่าว ถึงกับถูกจับจ้อง จับผิด ถูกขู่ว่าทางผู้มีอำนาจจ้องจะจับสึก พร้อมกล่าวถึงคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือค่ะ ล่าสุดนะคะ นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึง พระมหาสมปองระบุนะคะว่า พระมหาสมปองถ้าอึดอัดอยู่ไม่ไหวก็มาเป็นฆราวาส การเป็นพระก็มีสุขทุกข์ปะปนกัน การเป็นฆราวาสก็มีสุขทุกข์เช่นกัน การเป็นทุกข์เพราะเราไม่วาง ถ้าวางก็ไม่ทุกข์ สุขและทุกข์จะอยู่กับเราไปตลอด ทำให้ชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นค่ะ มีคอมเมนต์นะคะที่บอกว่าเต้ไร้ประโยชน์ ใครอยู่ในกระแส เต้เองก็เกาะเขาไปทั่ว เช่นน้ำท่วมไปลอยคอ ถามจริงๆเหอะ ไปลอยคอ แต่ว่าจิตใจดี มีน้ำใจจริงหรือเปล่า ท่านมหามีประโยชน์กว่าเต้อยู่ตอนนี้ อย่าให้ท่านสึกเลย ตัวการทำให้ประเทศเป็นอย่างนี้ ยกมือให้ประยุทธ์ แต่ผมเองสนับสนุนให้พศอยู่ต่อนะครับ มองว่าสังคมควรจะมีผู้เผยแผ่ ความคิดที่เป็นหัวก้าวหน้าบ้าง โพสต์นี้ไม่เห็นด้วยกับตรรกะนี้นะครับ ตอนนี้พี่เปิดศึกกับแครอทแล้วเหรอครับ ตกลง จกก๊กเป็นพันธมิตรกับใครบ้าง ขอแนะนำให้ท่านบวชเรียนทั้งบาลีแล้วก็นักธรรมเจ็ดปี แบบนายกก่อนค่อยมาคุยเรื่องนี้กัน พี่เต้เอาทุกเรื่องเลยนะ สำเร็จสักเรื่องไหม นี่คือข้อความบางส่วนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ